ก็เหตุการณ์ หก ตุลานะ ถ้าให้พูดตามตรงก็คือเราไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสังคมไทยเนี่ยเรียนรู้ไปมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันก็ไม่ได้บรรจุอยู่ในการศึกษาขนาดนั้น คือหลายคนอาจจะรู้แบบสั้นๆว่าโอเคมีการสังหารหมู่ แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรหรือยังไง แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนสังเกตก็คือในเหตุการณ์ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ย มันอาจจะมีความแตกต่างทางด้านของ ชื่อตัวบุคคลที่เปลี่ยนแปลงไป ชื่อของกลุ่มที่เกิดขึ้นมาใหม่ แต่ว่าทุกสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตกับปัจจุบันน่ะมันไม่ใช่มันแทบไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในการล้อมปราบในการสลายการชุมนุม หรือว่าเผด็จการที่ยังคงอยู่ รัฐบาลที่ยังคง ก้าวขึ้นมาเป็นรัฐบาลโดยไม่ชอบธรรมใดๆก็ตาม ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเพียงเปลี่ยนไปแค่ชื่อของบุคคลกับ ชื่อของกลุ่มที่เกิดขึ้นมาใหม่เพื่อต่อต้านเท่านั้น อยากให้ทุกคนตระหนักถึงตรงนี้ให้มากๆว่าในเหตุการณ์ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันมันไม่แทบไม่แตกต่างกันเลย เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเอ่อมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงดีกว่าให้ในอดีตกับปัจจุบันและอนาคตเนี่ย มันมันไม่ต้องกลับไปเหมือนเหตุการณ์ในอดีตอีก